เข้าปีงบประมาณนะครับ
โครงการนี้มันรองรับการขุดขนาดนี้เขาเรามีสองสามคลองแล้วที่คลองไผ่ ยาวสิบหกกิโลเมตร คลองสาราทัน ยาวสิบสามกิโลเมตรความกว้างหกสิบเมตร กำลังดำเนินการแล้ว ถามว่าน้ำชะอวดแพรกเมืองปกติแล้วผมก็คนระโนดได้อยู่ติดตรงนั้นด้วย ปริมาณน้ำทั้งหมดที่บอกว่าน้ำมันจะขาดช่วงหน้าแล้งทั้งทั้งทั้งระโนดทั้งชะอวดไม่ใช่ครับ เพราะน้ำที่รับลงมา จาก มาลงสู่คลองชะอวดตรงนั้น หนึ่งจากเทือกเขาบรรทัดสองจากเขาหลวง น้ำจะประสานแต่เกิดเราเราเกิดใบพัดขึ้นมาตรงนั้นเลยน้ำที่ลงมาทะเลสาบสงขลาเราขาดหาย ถ้าถามว่าแต่ละปีผมก็อยู่ตรงนั้นอยู่ด้วย หน้าแล้งถ้าฝนตกทางนครน้ำก็ลงเขาก็ปล่อยออกอ่าวไทย แต่ที่ทางระโนดทางสงขลาก็มันแรง ไม่ใช่แต่หน้าน้ำอย่างเดียวนะท่านนายก ปกติแล้วฤดูฝนไม่เหมือนกันนะบางครั้ง ขนพลัดขนอะไรทางนครก็ตกเยอะ ทางนั้นเหลือต้องปล่อยออกอ่าวไทย แต่ถ้าเรามีคลองตรงนั้นหรือว่า เราไปเพิ่ม ฝายอีกดวงได้ไหม ไปเพิ่มที่
นะตรงนี้ต้องใช้ใช้เวลาศึกษาทั้ง อี เอ ด้วยมันต้องศึกษา อี เอ ด้วยผลกระทบสิ่งแวดล้อมด้วยนะตรงนี้
ครับ ข้ามรุ่มพอดีข้ามรุ่ม
เออมันข้ามข้ามลุ่มน้ำเราต้องทำให้มันเป็นไปตาม ในเนี่ยตรงตรงเนี้ยเป็นเป็นโครงการที่เราน่าจะลองทดลอง
ขอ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 เพิ่มเติมนิดเดียวนะ
ที่สนามแล้วก็ดูแปลงโฉนดด้วยนะครับ แต่ว่าโครงการลักษณะนี้นะครับทางทางที่ปรึกษาก็มีประสบการณ์ทำเหมือนกัน คือปรับปรุงคลองเสร็จตรงปลายคลองทำเป็นท่าเทียบเรือประมง แล้วก็ปรับปรุงภูมิทัศน์ที่ที่ไหนนะดร ที่ชุมพร
ที่ชุมพร
ที่หลังสวนนะครับ
ก็นิดนึง ไอ้ตรงที่จะออกอ่าวไทยตรงนี้มันจะมีอะไรที่ว่าตะกอนทรายมาปิดทุกปี
อืม
ปีนึงไม่ต้องขุดลอกกันประจำเลย
ครับ
ตรงนี้ถ้าเราจะสร้าง สิ่งอะไรที่ป้องกันไม่ให้ตะกอนทรายมันมาปิดตรงนี้
อืม
ลุกล้ำไปทะเลก็อาจจะมีการกัดเซาะชายฝั่งอีกเพราะตัวอย่างเยอะแยะเลยที่เราเห็นเนี่ยที่การกัดเซาะชายฝั่งเกิดขึ้นตลอดภาคใต้ฝั่งตะวันออกเกิดจากสิ่งที่เราไม่ว่าท่าเรือสะพานอะไรต่างๆเนี่ยตรงนี้ทำให้กระแสน้ำในทะเลมันเปลี่ยนทิศและทำให้กัดเซาะดูตัวอย่างละโนดโลกเหมือนกันจากชะอวดแพรกเมืองที่เราทำไปกัดเซาะไปจนถึงแหลมตะลุมพุก
อืม อืม
นะครับเดี๋ยว เทพงเทพาเหมือนกันท่าน้ำไอ้อะไรต่างๆท่าลงท่าเรือที่เราทำนั่นนะทำให้เกิดการกัดเซาะชายฝั่งเยอะมากตรงนี้ลองศึกษาดูด้วยว่ามันจะทำยังไงที่ไม่ให้เกิดสร้างสิ่งก่อสร้างเข้าไปในทะเลและไม่ให้เกิดการกัดเซาะชายฝั่ง ที่เป็นเกาะหายไปร้อยไร่เลยไม่ไม่มีเหลือลากงลากูนถ้าไม่มาทำป้องกันตอนนี้โรงแรมหาดแก้วก็ไปแล้วบ้านป๋าเปรมก็คงจะไปแล้วด้วย ตรงตรงนี้ต้องต้องดูไอเดียถ้าเราจะสร้างสร้างในนี้ต้องศึกษากันให้ละเอียดรอบคอบ นะมัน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 สร้างได้มันไม่ยากหรอกแต่ว่าสร้างแล้วจะมีผลกระทบทางด้านอื่นตามมาเพียบเลย นะ ต้องมีท่าอื่นไหมไม่มีนะ
ไม่มีค่ะนาย
ตรงนี้มันหลายท่าเหลือเกินหลายวิธี